ครับสำหรับท่านผู้ใดที่จะซื้อ ยาอาหารสัตว์ เมล็ดพันธุ์พืช ขอเชิญได้ที่ร้าน เกษตรยิ่งดีช่องจอมครับผม มีฮอร์โมนพืชและมี สินค้าทางการเกษตรอีกเยอะแยะครับเป็นพวกเมล็ดพันธุ์พืชแล้วก็ มีฮอร์โมน แล้วก็มีปุ๋ยเคมีปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ ทีมงาน และมีทีมงานพร้อม มีทีมงานพร้อมที่จะแบกปุ๋ยให้ครับเยอะมากเลยครับ ทีมงานเราพร้อมครับผมของร้านเกษตรยิ่งดีเรา พร้อมให้แบกปุ๋ยแล้วมีทีมงานส่งด้วยครับ ครับ
มันเริ่มจะเป็นบ้าไปแล้ว ไอ้คนถ่ายกล้องมันเริ่มจะเป็นบ้าไปแล้วครับ
โดยเฉพาะไอ้ตัวนี้ครับ
อย่าลืมเรียกเสียค่าลิขสิทธิ์ด้วย
อันนี้เต รียมตัวแบกแล้วครับ
จังสี่เด้อก็เลยได้จังสี่
แล้วก็มีฮอร์โมน
เดี๋ยวเอาค่าลิขสิทธิ์
EC เชิญนะครับ ที่ร้านเกษตรยิ่งดีช่องจอมกาบเชิง สุรินทร์ครับผม ร้านเราเป็นกันเอง ผู้บริหารใจดีครับผม สุภาพยิ่งดีครับผม
เราไม่ได้ซื้อไม่ได้ไปคุยกัน
ครับร้านเกษตรยิ่งดีจะอยู่ ตรงข้ามเซเว่นบ้านด่านนะครับ จะมีอยู่2ห้องครับ ให้บริการเรื่องปรึกษาเรื่อง ทางการเกษตรทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเพลี้ย ไฟเพลี้ยแป้ง ข้าวไม่สวย มันไม่มีหัว ทางร้านเกษตรมีนักวิชาการให้คำปรึกษาครับผมร้านเกษตรยิ่งดีจะอยู่ตรงข้าม เซเว่น
โฆษณาให้เขาได้
อีเลฟเว่นบ้านด่านครับผม
จอม
ช่องจอมครับ ครับผม